Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา มิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุท โธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุท โธ ภะคะวะ ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมนต์นิมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา รังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดา น ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สูงเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทาจัก สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจมประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพ โพ วิญญูหิ ติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงโย น และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจะคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบานรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง ห่านห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโค รัสเสนามา รังทานาทิธรรมวิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเต ชยสิทธินิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชา วิชิต ขลัง ขี่คีริเมขลประทัง คชาเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสราวุธประดิน กาลคิดจะร้อนราน รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหล พายุหมา รมาเลืองมาได้สูญ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ หาลเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพราน อริแมนมุนินทร
Yes.
อืม ค่ะ